สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พอดีผมมีคำถามเรื่อง บาปบุญนะครับ คืออาจารย์จำได้ไหมคนที่ออกจากอิสลามแล้วมาเข้าพุทธอ่ะ ที่ผม ตอนนั้นคือผมอ่ะที่เคยมาถามอาจารย์ว่า ถ้าจะอ่านหนังสืออะไรพวกเนี้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรศึกษาช้าแต่วันเนี้ยผมมีคำถามที่ว่าไอ้ บาปบุญของศาสนาพุทธเนี่ย มันส่งผลยังไงคือในศาสนาเก่าใช่ไหม ถ้าเราทำบาปทำชั่วอะไรพวกเนี้ย พระเจ้าก็แค่คอยจดบันทึกแล้วเราก็ค่อยไปรอวันตัดสินเฉยๆอะแต่กับศาสนาพุทธเนี่ยผมโคตรจะงงเลยว่าแบบถ้าเราไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดหรือไปกินเหล้าอย่างเงี้ย ใครจะเป็นคนจดบาปของเราหรือ แล้วมันจะส่งผลยังไงในภายภาคหน้าครับ
ไม่มีใครจดอะไร ทุกอย่างมันเดินตามเหตุและปัจจัยเราต้องเข้าใจคำว่าเหตุปัจจัยก่อน แล้วเราก็ต้องเข้าใจเรื่องของกรรม กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำการกระทำอะไรก็ตาม ที่เป็นการกระทำทางกาย การกระทำทางวาจา ความคิดทางใจ สามอย่างนี้เรียกว่ากรรม ผลเนี่ยจะได้รับจากการกระทำสามอย่างนี้คือกายวาจาใจ อันนี้เราเข้าใจไหม
พอเข้าใจครับ
เราต้องรู้เรื่องพื้นฐานตรงนี้ก่อนว่า เราจะได้รับผลจากการกระทำของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าการทำบาปการทำบุญมันส่งผลยังไงจะส่งผลตามการกระทำเช่นอะไรกินข้าว เรากินข้าวเพราะเราหิวใช่ไหม เราก็เลยไปกินข้าวเมื่อกินข้าวเสร็จเราก็จะอิ่ม นั่นน่ะเรียกว่าผลจากการกระทำต้องมีใครจดไหมว่าต้องกินข้าวอิ่ม ด้วยการกินเข้าไปกี่คำ จะส่งผลตอนไหนไม่มีเพราะอะไรเหตุปัจจัยมันลงเอยตอนไหนมันสมเหตุสมผลตอนไหนมันก็ส่งผลตอนนั้น เช่นเรานั่งกินข้าวอยู่เราสามารถรู้ได้ไงไหมว่าตักเข้าปากกี่คำถึงจะรู้ว่าอิ่ม เราไม่สามารถรู้ได้วิธีการคืออะไรสร้างเหตุไปเรื่อยๆ ตักเข้าไปเรื่อยๆมันจะสุดท้ายเป็นไง มันจะอิ่มใช่ไหม เนี่ยเรียกว่าเหตุปัจจัย การทำบุญเช่นเดียวกันหรือการทำบาปเช่นเดียวกันเช่นการทำปาณาติบาตเราฆ่าสัตว์เราเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากเราพรากชีวิตเขามา เราได้กระทำแล้วทำให้ทางกายทางใจเราได้ทำแล้ว เมื่อเราลงมือกระทำแล้วเนี่ยผลที่ได้รับจะส่งผลตอนไหนก็แล้วแต่เหตุปัจจัย มันถึงเวลาในการส่งผลตอนไหนมันก็ส่งผลตามเหตุตามปัจจัยเช่นวิบากอย่างเบาของคนทำปาณาติบาต คืออะไรอายุสั้น เช่นคนฆ่าสัตว์เยอะๆอย่างเงี้ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะอายุสั้นเร็วเพราะว่าพรากชีวิตคนมามากนั่นก็เรียกว่าเหตุปัจจัยในการนำไปสู่ชีวิตที่ มันสั้นลงสมมุติถ้าชาติหน้าต่อไปเราได้ไปเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตายแล้วไปสู่การเกิด การเกิดนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีอายุไม่ยืน เพราะจากเหตุปัจจัยที่เราเคยทำวิบากคือปาณาติบาตไว้ ส่งผลยังไงการส่งผลของกรรมมันส่งผลในระยะเวลา3ช่วงเวลา คือทำแล้วส่งผลได้ปัจจุบันเลยก็ได้ทำแล้วส่งผลในเวลาถัดต่อไปอีกก็ได้ แล้วส่งผลในเวลาถัดต่อถัดต่อไปอีกก็ได้3การ เวลาปัจจุบันเวลาถัดต่อไปเวลาถัดต่อไปอีกนี่คือการส่งผลของกรรม อย่างเช่นอะไรการส่งผลของกรรมเรากินคำว่าต่อไปอีกเนี่ยเช่น เราชอบกินเค็ม เราก็กินเค็มไปเรื่อยๆไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการกินเค็มเนี่ยมันจะยังไม่ส่งผลในปัจจุบันถูกป่ะ แต่มันจะส่งผลในเวลาอะไรในเวลาถัดต่อไปและในเวลาถัดต่อไปอีกเมื่อร่างกายเริ่มเติบโตร่างกายเริ่มเสื่อมเริ่มมีอายุยืนขึ้นเริ่มมีอายุเยอะขึ้นเริ่มแก่ร่างกายเริ่มทำงานหนักตับไตไส้พุงเริ่มทำงานหนักมีเหตุปัจจัยมาเอื้อประโยชน์จนในที่สุดเป็นไงส่งผลในการเป็นโรคไตไตก็เริ่มเสื่อม จากการกินเค็มก็เป็นโรคไตก็ต้องไปฟอกไตเนี่ยเรียกว่าเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครจดอะไรมันไม่มีใครบันดาลอะไรทุกอย่างมันเดินตามเหตุและผลของมันเมื่อถึงเวลาที่มันพอเหมาะพอควรในการส่งผลมันก็จะส่งผล เนี่ยอย่างยกตัวอย่างเรื่องการกินเค็มแล้วไปเป็นไตล่ะใครกินเค็มแล้วมันเป็นไตทันทีไหม ก็ไม่เป็นมีใครบันดาลโรคไตให้เราไหมไม่แต่เพราะเรากินเค็มไปเรื่อยๆตลอดชีวิตจนอะไรไตมารับความเค็มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ฟอกไปเรื่อยๆของมันในตัวมันจนที่สุดเป็นไงมันเสื่อมจนมันฟอกไม่ไหวแล้ว มันก็เป็นไงก็เสื่อมไปเหมือนรถยนต์อย่างเงี้ยมันจะพังมีใครบันดาลไหม ไม่มีแต่เกิดจากการใช้งานถูกปะ นั่นแหละว่าเหตุปัจจัยถึงเวลามันเสื่อมไปไงมันก็พังไปตามกาลตามเวลา เนี่ยมันต้องมีใครมาจดไหมว่าเมื่อไหร่ที่มันจะต้องส่งผลในการที่ว่ามันจะต้องเสื่อมมันจะต้องพังเครื่องยนต์จะต้องพังไปได้เวลาแล้วนะในการส่งผลใครอ่ะมันไม่มีมันเดินอะไรเดินตามเหตุปัจจัย เนี่ยเข้าใจยัง
พอเข้าใจอาจารย์แล้วอย่างเช่นแบบผมเคยไปได้ยินมาว่าเออถ้าเราไปฆ่าวัวชาติหน้าเราก็จะเกิดเป็นวัวแล้วเราจะโดนเขาฆ่านี่มันถูกต้องไหมแบบ
ไม่ถูกต้อง เราต้องเข้าใจอย่างที่อาจารย์อธิบายเรื่องกรรมเมื่อกี้เนี่ย เวลาเราไปเกิดเนี่ยความไปการไปเกิดเนี่ยจะมีอยู่5ที่ไปในการไปเกิดของสัตว์ พวกเราเรียกสัตว์หมดนะการเกิดการตายเนี่ยที่ยังมีการเกิดแก่เจ็บตายได้เรียกว่าสัตว์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาเนี่ยคือ5คติที่เราจะไป เมื่อเราตายจิตสุดท้ายก่อนตาย กับชีวิตเราในตลอดชีวิตเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยแบบไหนมาไม่ว่าจะเป็นบุญก็ตามจะเป็นบาปก็ตามจากการกระทำใดก็ตามมันจะสะสมความลาดเอียงเทเอียงคืออนุสัย อนุสัยก็คืออุปนิสัยเราอะความเคยชินในการใช้ชีวิตอะ สมมุติเราเคยชินในการทำเลวทำชั่วเช่นเคยชินในการฆ่าสัตว์ เหมือนเราที่เราบอกว่าเราฆ่าวัว แล้วตายไปปุ๊บเนี่ยเราจะไปเกิดเป็นวัวไหมไม่ใช่ เพราะอะไรมันแล้วแต่อินทรีย์บารมีแล้วแต่เหตุปัจจัยจิตสุดท้ายก่อนตายเราอะ มันคิดอะไรได้ เช่นในชาติต่อไปชาติเนี่ยเราสร้าง อาจจะสร้างวิบากไม่ดีเยอะทำลายชีวิตสัตว์มามากฆ่าวัวฆ่าควายมาเยอะ แต่จิตท้ายก่อนตายดันคิดกุศลได้ กุศลเนี่ยคิดออกคิดกุศลออก ทำให้จิตท้ายก่อนตายเนี่ยก่อกุศลสมมุติได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ในการไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราไม่ได้ไปเกิดเป็นวัวเป็นควายเขาฆ่าถูกปะ มันก็จะรอดวิบากนั้นไปชาติหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าวิบากจากการโดนทำร้ายเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นกับเราเราอาจจะไปโดนทำร้ายด้วยวิธีอื่นก็ได้ อย่างเช่นในโลกปัจจุบันเราเห็นไหมโดนลูกหลงอย่างเงี้ยฟิลโดนลูกหลงอ่ะเหมือนเขากำลังตีกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ลูกหลงกระเด็นมาหาเรามาไล่ฟันแทงเราแต่ทั้งที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นแต่เขาเข้าใจผิดสำคัญผิดว่าเราอ่ะเป็นพวกเดียวกับไอ้พวกนั้นที่เขากำลังตามล่าตามล้างอยู่เราก็เลยพลอยโดนไปด้วยอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งวิบากที่มันตามมาจากอดีตชาติ ที่มาส่งผลในปัจจุบันโดยอาศัยเหตุปัจจัยในปัจจุบันที่เราไปอยู่ในบริเวณนั้น ทำให้โดนลูกหลงอย่างเงี้ย เกิดความเข้าใจผิดเหตุปัจจัยเรื่องของกรรมเนี่ยมันเข้าไปประมาณได้ยากมากเพราะมันไม่ได้มีกรรมกรรมเดียวจะส่งผลหมายความว่าฆ่าวัวต้องโดนเขาฆ่าไม่ใช่มันมีหลายเหตุปัจจัยที่มันมา ลงองค์ประกอบกันอ่ะคือผสมลงกันรวมร่วมกันรวมกัน แตกไปหลายเหตุปัจจัยจนมันหาที่ต้นที่ปลายไม่เจอ ดังนั้นในศาสนาพุทธเนี่ยจึงบอกว่าจุดเริ่มต้นของกรรมเนี่ยมันจึงไม่มีจุดสิ้นสุดของกรรมก็ไม่มีเพราะไม่มีใครเข้าไปประมาณในกรรมแต่เพราะวันหนึ่งเราทำสารพัดกรรมกินข้าวก็เรียกว่ากรรมอาบน้ำก็เรียกว่ากรรมนอนก็เรียกว่ากรรมเพราะกรรมคือการกระทำทางกายวาจาและใจ มันจึงไม่สามารถไปประมาณได้เลยว่าวันเนี้ยเราทำมีเจตนาทำอันเนี้ย แต่ทั้งวันมันไม่ได้มีเจตนาทำเรื่องนี้เรื่องเดียวใช่ไหมมันมีเจตนาในการทำสารพัดเรื่องอ่ะ ไม่รู้กี่เรื่องอ่ะแล้วมันจะส่งผลยังไงอ่ะทีเนี้ย100 เรื่องจะส่งผล100 เรื่องมันจะต้องทยอยส่งยังไงอาศัยเหตุปัจจัยซึ่งในเรื่องพวกนี้เข้าไปดูไม่ได้เลยเพราะมันละเอียดมากจนไม่สามารถไปตามดูตามรู้ได้คนเดียวที่รู้ได้คือพระพุทธเจ้า
อืมโอเคงั้นอ่ะคำถามสุดท้ายอะครับแล้ว คือถ้าอาจารย์บอกว่ามันไม่มีใครจดบันทึก แล้ว แล้วเราจะรักษาศีลไปทำไมอะครับ
อ้าวแล้วมันได้แก่ใครล่ะ
มันได้แก่เราคือถ้าอาจารย์บอกว่า เวลาเราตายอย่างเงี้ยเราจะไปเกิดที่ไหนวัดที่จิตสุดท้ายอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า คืออย่างนั้นถ้าการรักษาศีลมันก็เหมือนฝึกตัวเองเพื่อไปวัดกันตอนสุดท้ายว่าตัวเองจะไปเกิดเป็นอะไรเนี่ยครับ
ใช่ เราอย่าลืมนะว่าจิตสุดท้ายก่อนตายเราคิดกุศลได้ก็จริง แม้เราจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็จริง แต่เราไม่มีโภคทรัพย์นะ เราจะเอาอะไรติดตัวไปเกิดอ่ะ เราถึงได้เราลองมองในโลกนี้ซิว่าการเกิดการตายของสัตว์เนี่ย มันเป็นยังไง การเกิดการตายของสัตว์ลองดูพิจารณาดู คนเกิดมาบางคนพิการคนเกิดมาบางคนรวยคนเกิดมาบางคนจน อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการว่าถ้าท่านที่เกิดเป็นคน มันเป็นสุคติไม่ใช่เหรอแต่ทำไมถึงเกิดมาต่ำเตี้ยเลี่ยดินไม่เท่ากันเพราะอะไรเกิดจากเหตุปัจจัยอะไร ก็มันเกิดจากที่ไม่เคยทำกรรมดีมาไงไม่เคยรักษาศีลไม่เคยให้ทานไม่เคยแบกความโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญมัวแต่เบียดเบียนให้สัตว์ได้ยาก เนี่ยเหตุปัจจัยเหล่านี้มันเป็นเหตุปัจจัยแม้จะได้ไปเกิดเป็นคนก็ตามแต่ไปเกิดเป็นคนต่ำไงไปเกิดเป็นคนพิการง่อยเปี้ยเสียขา นี่ไงไปเกิดตามเหตุตามปัจจัยในเหตุปัจจัยที่ตัวเองนำไปไปเกิดเป็นคนขอทานไปเกิดเป็น ลูกเต้าที่ไม่ได้เกิดในตระกูลดีตระกูลรวยอดข้าวมื้อกินมื้อลำบากลำบนไปเกิดในคนที่ไม่พร้อมจนทำปาณาติบาตด้วยการทำแท้งสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้เกิดเป็นคนทั้งๆที่อุตส่าห์ได้อัตภาพในการมาเกิดแล้วแต่ก็โดนเขาทำแท้งไป อย่างเงี้ยเกิดมาแล้วก็โดนเอาไปทิ้งไว้กองขยะอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือวิบากจากการที่ไม่รู้จักทำ อย่างเงี้ยไม่รู้จักทำกุศลในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการรักษาศีลเนี่ย มันคือการรักษาเพื่อไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นผลนี้ได้ทั้งปัจจุบันทั้งเวลาถัดต่อไปและทั้งเวลาถัดต่อไปอีกมันส่งผลในเวลาข้ามภพข้ามชาติก็ได้ ดังนั้นจิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ย แม้จะได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นหมาก็ตามแต่ถ้าสะสมโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญมาตลอดชีวิต ไอ้ตัวจิตสุดท้ายก่อนตายมันนำไปเกิดเป็นสัตว์ก็ตามเพราะคิดกุศลไม่ได้ แต่โภคทรัพย์มันตามไปไงคือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จริงแต่ไปเกิดในตระกูลดีวรรณะดีไงไปเกิดเป็นหมาในครอบครัวดีไปเป็นหมาเซเลบ ไปเป็นหมามีข้าวมีน้ำกินอุดมสมบูรณ์ไปเป็นหมานอนห้องแอร์ เห็นไหมโภคทรัพย์ของหมามันก็มีของมันมนุษย์ก็มีของมันเราดูความประมาณของกรรมสิ เนี่ยคือเหตุผล เราลองพิจารณาดูตามเหตุตามปัจจัยว่ามันไปยังไงนี่มันไปตามเหตุปัจจัยไหมเนี่ยมันชัดเจนมากเลยว่ามันไปตามเหตุตามปัจจัยพิจารณาด้วยสายตาดูก็รู้ได้ว่ามันเป็นไปตามนี้จริงๆนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องบำเพ็ญบุญ ทำไมเราต้องสร้างเหตุปัจจัยทำไมเราต้องรักษาศีลเพราะมันจะนำไปสู่เหตุปัจจัยที่ดีต่อไปไง
โอเคครับอาจารย์ ขอบคุณมากครับ
สาธุ
สาธุครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พอดีผมมีคำถามเรื่อง บาปบุญนะครับ คืออาจารย์จำได้ไหมคนที่ผม ตอนนั้นคือผมอะที่เคยมาถามอาจารย์ว่า ถ้าจะอ่านหนังสืออะไรพวกเนี้ยแบบ เขาเรียกว่าอะไรศึกษาช้าแต่ว่าเนี่ยผมมีคำถามที่ว่าไอ้ บาปบุญของศาสนาพุทธเนี่ย มันส่งผลยังไงคือในศาสนาเก่าใช่ไหม ถ้าเราทำบาปทำชั่วอะไรพวกเนี้ย พระเจ้าก็แค่คอยจดบันทึกแล้วเราก็ค่อยไปรอวันตัดสินเฉยๆอะแต่กับศาสนาพุทธเนี่ยผมโคตรจะงงเลยว่าแบบถ้าเราไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดหรือไปกินเหล้าอย่างเงี้ย ใครจะเป็นคนจดบาปของเราหรือ แล้วมันจะส่งผลยังไงในภายภาคหน้าครับ
ไม่มีใครจดอะไร ทุกอย่างมันเดินตามเหตุและปัจจัยเราต้องเข้าใจคำว่าเหตุปัจจัยก่อน แล้วเราก็ต้องเข้าใจเรื่องของกรรม กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำการกระทำอะไรก็ตาม ที่เป็นการกระทำทางกาย การกระทำทางวาจา ความคิดทางใจ สามอย่างเนี่ยเรียกว่ากรรม ผลเนี่ยจะได้รับจากการกระทำสามอย่างนี้คือกายวาจาใจ อันนี้เราเข้าใจไหม
พอเข้าใจครับ
เราต้องรู้เรื่องพื้นฐานตรงนี้ก่อนว่า เราจะได้รับผลจากการกระทำของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าการทำบาปการทำบุญมันส่งผลยังไงจะส่งผลตามการกระทำเช่นอะไรกินข้าว เรากินข้าวเพราะเราหิวใช่ไหม เราก็เลยไปกินข้าวเมื่อกินข้าวเสร็จเราก็จะอิ่ม นั่นแหละเรียกว่าผลจากการกระทำต้องมีใครจดไหมว่าต้องกินข้าวอิ่ม ด้วยการกินเข้าไปกี่คำ จะส่งผลตอนไหนไม่มีเพราะอะไรเหตุปัจจัยมันลงเอยตอนไหนมันสมเหตุสมผลตอนไหนมันก็ส่งผลตอนนั้น เช่นเรานั่งกินข้าวอยู่เราสามารถรู้ได้ไงไหมว่าตักเข้าปากกี่คำถึงจะรู้ว่าอิ่ม เราไม่สามารถรู้ได้วิธีการคืออะไรสร้างเหตุไปเรื่อยๆ ตักเข้าไปเรื่อยๆมันจะสุดท้ายเป็นไง มันจะอิ่มใช่ไหม เนี่ยเรียกว่าเหตุปัจจัย การทำบุญเช่นเดียวกันหรือการทำบาปเช่นเดียวกันเช่นการทำปาณาติบาตเราฆ่าสัตว์เราเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากเราพรากชีวิตเขามา เราได้กระทำแล้วทำให้ทางกายทางใจเราได้ทำแล้ว เมื่อเราลงมือกระทำแล้วเนี่ยผลที่ได้รับจะส่งผลตอนไหนก็แล้วแต่เหตุปัจจัย มันถึงเวลาในการส่งผลตอนไหนมันก็ส่งผลตามเหตุตามปัจจัยเช่นวิบากอย่างเบาของคนทำปาณาติบาต คืออะไรอายุสั้น เช่นคนฆ่าสัตว์เยอะๆอย่างเงี้ย ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะอายุสั้นเร็วเพราะว่าพรากชีวิตคนมามากนั่นก็เรียกว่าเหตุปัจจัยในการนำไปสู่ชีวิตที่ มันสั้นลง สมมุติถ้าชาติหน้าต่อไปเราได้ไปเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตายแล้วไปสู่การเกิด การเกิดนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีอายุไม่ยืน เพราะจากเหตุปัจจัยที่เราเคยทำวิบากคือปาณาติบาตไว้ ส่งผลยังไงการส่งผลของกรรมมันส่งผลในระยะเวลา3ช่วงเวลา คือทำแล้วส่งผลได้ปัจจุบันเลยก็ได้ทำแล้วส่งผลได้เวลาถัดต่อไปอีกก็ได้ แล้วส่งผลในเวลาถัดต่อถัดต่อไปอีกก็ได้3การ เวลาปัจจุบันเวลาถัดต่อไปเวลาถัดต่อไปอีกนี่คือการส่งผลของกรรม อย่างเช่นอะไรการส่งผลของกรรมเรากินคำว่าต่อไปอีกเนี่ยเช่น เราชอบกินเค็ม เราก็กินเค็มไปเรื่อยๆไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการกินเค็มเนี่ยมันจะยังไม่ส่งผลในปัจจุบันถูกป่ะ แต่มันจะส่งผลในเวลาอะไรในเวลาถัดต่อไปและในเวลาถัดต่อไปอีกเมื่อร่างกายเริ่มเติบโตร่างกายเริ่มเสื่อมเริ่มมีอายุยืนขึ้นเริ่มมีอายุเยอะขึ้นเริ่มแก่ร่างกายเริ่มทำงานหนักตับไตไส้พุงเริ่มทำงานหนักมีเหตุปัจจัยมาเอื้อประโยชน์จนในที่สุดเป็นไงส่งผลในการเป็นโรคไตไตก็เริ่มเสื่อม จากการกินเค็มก็เป็นโรคไตก็ต้องไปฟอกไตเนี่ยเรียกว่าเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครจดอะไรมันไม่มีใครบันดาลอะไรทุกอย่างมันเดินตามเหตุและผลของมันเมื่อถึงเวลาที่มันพอเหมาะพอควรในการส่งผลมันก็จะส่งผล เนี่ยอย่างยกตัวอย่างเรื่องการกินเค็มแล้วไปเป็นไตล่ะใครกินเค็มแล้วมันเป็นไตทันทีไหม ก็ไม่เป็นมีใครบันดาลโรคไตให้เราไหมไม่แต่เพราะเรากินเค็มไปเรื่อยๆตลอดชีวิตจนอะไรไตมันรับความเค็มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ฟอกไปเรื่อยๆของมันในตัวมันจนที่สุดเป็นไงมันเสื่อมจนมันฟอกไม่ไหวแล้ว มันก็เป็นไงก็เสื่อมไปเหมือนรถยนต์อย่างเงี้ยมันจะพังมีใครบันดาลไหม ไม่มีแต่เกิดจากการใช้งานถูกปะ นั่นแหละว่าเหตุปัจจัยถึงเวลามันเสื่อมไปไงมันก็พังไปตามกาลตามเวลา เนี่ยมันต้องมีใครมาจดไหมว่าเมื่อไหร่ที่มันจะต้องส่งผลในการที่ว่ามันจะต้องเสื่อมมันจะต้องพังเครื่องยนต์จะต้องพังไปได้เวลาแล้วนะในการส่งผลใครอ่ะมันไม่มีมันเดินอะไรเดินตามเหตุปัจจัย เนี่ยเข้าใจยัง
พอเข้าใจอาจารย์แล้วอย่างเช่นแบบผมเคยไปได้ยินมาว่าเออถ้าเราไปฆ่าวัวชาติหน้าเราก็จะเกิดเป็นวัวแล้วเราจะโดนเขาฆ่านี่มันถูกต้องไหมแบบ
ไม่ถูกต้อง เราต้องเข้าใจอย่างที่อาจารย์อธิบายเรื่องกรรมเมื่อกี้เนี่ย เวลาเราไปเกิดเนี่ยความไปการไปเกิดเนี่ยจะมีอยู่5ที่ไปในการไปเกิดของสัตว์ พวกเราเรียกสัตว์หมดนะการเกิดการตายเนี่ยที่ยังมีการเกิดแก่เจ็บตายได้เรียกว่าสัตว์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาเนี่ยคือ5คติที่เราจะไป เมื่อเราตายจิตสุดท้ายก่อนตาย กับชีวิตเราในตลอดชีวิตเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยแบบไหนมาไม่ว่าจะเป็นบุญก็ตามจะเป็นบาปก็ตามจากการกระทำใดก็ตามมันจะสะสมความลาดเอียงเทเอียงคืออนุสัย อนุสัยก็คืออุปนิสัยเราอะความเคยชินในการใช้ชีวิตอะ สมมุติเราเคยชินในการทำเลวทำชั่วเช่นเคยชินในการฆ่าสัตว์ เหมือนเราที่เราบอกว่าเราฆ่าวัว แล้วตายไปปุ๊บเนี่ยเรา มันไล่มาเลยไงเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสจึงเกิดขึ้น ทุกขโทมนัสคือความทุกข์ความเศร้าความร่ำไรรำพันเนี่ยความร้องไห้น้ำตาไหลเนี่ยมาเรียงลำดับตามนี้ตามหลักปฏิจจสมุปบาทเลยไม่ผิดจากหลักการนี้เลยเห็นไหม
ใช่
นี่แหละเวลาเจอความทุกข์กระทบเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเขาตัดออกจากระบบไปเลยหน้าที่เราตอนนี้คืออะไรกลับมาพิจารณาที่ใจเราเองอะไรเกิดแล้วอะไรดับ
ค่ะ
อะไรต้องเกิดอะไรต้องดับเกิดดับได้เพราะอะไรพิจารณาตามความเป็นจริงนี่แหละหลักการพิจารณาโดยละเอียดละออของปฏิจจสมุปบาท ใครพิจารณาแบบนี้ได้อกุศลที่คิดถึงมันเมื่อกี้นี้จะดับลง แล้วอกุศลตัวนี้เกิดขึ้นมาใหม่พิจารณาอีกเดี๋ยวดับไปพิจารณาอีกดับไปพิจารณาอีกดับไปเกิดทุกครั้งพิจารณาทุกครั้งสุดท้ายจะดับไปไม่เหลือ
ไม่ได้บวชมันก็ยังทิ้งไม่ได้เพราะมันก็ต้องทำงานทำมาหากินยังยึด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจารย์ถามว่าเราเห็นหรือยังว่ากายไม่ใช่เรา
นู่นยึดนี่อยู่
ไม่ใช่ว่ารู้หรือยัง การรู้เนี่ยมันเป็นโดยสัญญาเขาสอนกันเขาเรียนกันในกลุ่มเราเนี่ยทุกคนรู้หมดแหละอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์กายนี้ไม่ใช่เรา นี่มันเรียกว่ารู้โดยสัญญา คือความจำใครก็จำได้ท่องกันมาเป็นตำราท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองก็ท่องได้แต่คำถามคือเห็นหรือยังว่าไม่ใช่เรา จุดประสงค์ที่พระเจ้าให้เราพิจารณาคำสอนของพระองค์ซ้ำๆเพื่ออะไร เพื่อให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราจริงๆจนถอนออกได้ คำว่าถอนออกได้คืออะไรถอนอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น โสดาบันถอนอุปทานหรือยังยังแต่เห็นแล้วว่ากายไม่ใช่เรานี่เป็นตัวเริ่มต้นในการถอนคำถามว่าเห็นหรือยังว่าไม่ใช่เรา แขนไม่ใช่เรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่เรามองเข้าไปเนี่ยไม่ใช่เราเลยนะเห็นหรือยังเป็นก้อนธรรมดา เห็นตามนี้เลยไหมเห็นเหมือนแก้ว จับอย่างเงี้ย แก้วเคลื่องทิ้งก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่ใช่เรา เห็นอย่างนี้หรือยังเห็นเป็นก้อนๆเป็นธาตุแหลมขึ้นมา เป็นก้อนดินธรรมดาเหมือนไปเดินหยิบก้อนดินอ่ะเนี่ยมันเป็นก้อนๆแบบเนี้ยจับตรงไหนก็เป็นก้อน เห็นอะไรก็เป็นก้อนเห็นอย่างนี้หรือยัง
แล้วอาจารย์เห็นหรือยังครับ
เราอย่ามาถามอาจารย์สิ
เอาผมจะได้แบบเปรียบเทียบอาจารย์อธิบายว่าอาจารย์เห็นแบบนี้ผมจะได้รู้อาจารย์ไม่อธิบายแล้วผมจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่วิธีการเห็นเนี่ยอาจารย์ถามเราเนี่ยเห็นอย่างนี้หรือยัง
เห็นเป็นก้อนๆยังไงเห็นเป็นก้อนๆนึกไม่ออก
ก็แสดงว่ายังไม่เห็นไง เข้าใจหรือยัง
แล้ว
เรารู้โดยระบบความจำ
แล้ว ไม่ ผมก็ต้อง
เราจำมา
ผมก็ถามอาจารย์ได้ไงว่าอาจารย์เห็นหรือยังแล้วอาจารย์เห็นอาจารย์ก็ได้อธิบายคุณถูกว่าเหมือนสภาวะไอ้ที่สภาวะที่ผมเคยเป็นเนี่ยผมที่เล่าอาจารย์ฟังอ่ะที่ผมบอกว่าผมเคยมีสภาวะแบบเกาะลมตลอดเนี่ยแล้วอยู่ดีมัน หยุดปรุงแต่ง เฮ้ยเป็นไรวะอยู่ดีแม่งไม่คิดเลยทุกทีต้องคิดไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมเคยมีสภาวะแบบเนี้ยแล้วอาจารย์บอกว่าสภาวะแบบเนี้ยมันใกล้กับไอ้สภาวะอะไรอ่ะที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ใกล้เคียงกับนิพพานอ่ะ มันเกาะลมตลอดที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังอ่ะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงผมก็เราเป็นอะไรวะตอนแรกผมก็ตกใจนึกว่าเราเป็นบ้าวะแล้วมันก็หยุดปรุงแต่งหยุดคิดหยุดอะไรนู่นมันไม่คิดนู่นคิดนี่ผมก็ภาวะพะวงไอ้กูเป็นอะไรกูวะเนี่ยอยู่ดีแม่งเป็นอาการแบบเนี้ยอาจารย์บอกว่าอาการแบบเนี้ยมันคล้ายๆกับเหมือนกับใกล้เคียงกับนิพพานอ่ะผมก็ยังเล่าสภาวะผมถูกให้อาจารย์ฟังแต่อาจารย์ผมถามมาย้อนอาจารย์ไปว่าอาจารย์เห็นเป็นก้อนยังไงผมได้รู้ว่ามันเป็นสภาวะอย่างนี้นะคือว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะเราจะได้รู้ไงอาจารย์ก็ไม่เล่าผมก็ไม่รู้มันจะคิดไม่ถูกยังไงอ่ะ
อาจารย์ก็บอกแล้วไงว่าเห็นเป็นก้อนๆอาจารย์จะไม่เล่าได้ไงก็อาจารย์ก็พูดอยู่มันเป็นก้อนๆเห็นเป็นก้อนๆหรือยังจับไปก็เป็นก้อนเหมือนดินธรรมดา
อาจารย์เห็น คือว่า อาจารย์เห็นตัวอาจารย์เองไม่ยึดติดในตัวอาจารย์ละ
ไม่ต้องมายิงที่ตัวอาจารย์เราเห็นตามนี้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าอาจารย์เห็นตามนี้อีกเราต้องเห็นอย่างนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นพยากรณ์ว่าอาจารย์เป็นโสดาบันอีกเพราะอาจารย์เห็นตามนี้ก็แสดงว่าอาจารย์เป็นโสดาบันสิอาจารย์ถึงบอกสภาวะว่าเป็นแบบนี้ไหม เข้าใจหรือเปล่าถ้าเห็นแบบนี้แสดงว่าเราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่เรา คำถามคืออย่างที่เราบอกเสมอเนี่ย เราเห็นใครๆก็รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาคำถามคือเราสามารถเดินปัญญาตลอดชั่วโมงโดยพิจารณาตัวนี้ตัวเดียวทำได้ไหม ตอบอาจารย์สิ
คือว่าเห็นเป็นก้อนๆคือว่าเราจินตนาการในสมองเราใช่ไหมว่าตัวเรานี่เป็นก้อนหรือยังไง
ไม่จินตนาการสิ เราเห็นแก้วนี่เป็นของเราหรือเปล่า เป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายเราไหม
แก้วไม่ใช่
เนี่ยต้องเห็นอย่างเงี้ย เห็นว่าแขนไม่ใช่เรา เห็นเลยแค่ก้อน รู้เลยมันเป็นแค่ก้อนธาตุตามธรรมดาเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเห็นว่าเป็นก้อนธาตุจับไปตรงไหนก็เป็นก้อน แต่มันเป็นก้อนที่สวยแก้วใบนี้สวยไหม แก้วใบนี้สวยไหม อีนี่ไม่สวยสแตนเลสธรรมดาอีนี่เซรามิกสวย แต่เป็นก้อนไปเกี่ยวอะไรกับเราไหมไม่เกี่ยวเป็นอะไรอวัยวะเดียวกันกับเราไหมไม่เป็นอวัยวะเดียวกันแต่สวยไหมสวยยังพอใจอยู่ไหมยังพอใจอยู่แต่ก็แก้วก็แค่แก้วรู้แล้วมันไม่ใช่เราแต่สวยไหมสวยพอใจอยู่ไหมพอใจแต่ใช่เราไหมไม่ใช่เรา มันต้องเห็นอย่างเงี้ยเห็นอย่างนี้หรือยังล่ะ ใครก็รู้ในโลกนี้มันรู้หมดแหละอ่านตำราก็รู้ได้แต่ถามคือถอนอุปทานออกหรือยังสักกายทิฏฐิละแล้วหรือยังวิจิกิจฉาหมดความลังเลสงสัยแล้วหรือยังศีลปตาปามาส ยังลงมั่นยังไม่หวั่นไหวศีลห้าบริบูรณ์หรือยัง ยังเอาถ้ายังก็แสดงว่าปัญญายังไม่ได้ไง ยังไม่แจ้งไงเพราะอะไรปัญญามันเป็นตัวถอนอุปทานปัญญามันเป็นตัวถอนสังโยชน์ ถ้าสังโยชน์ยังมีอยู่แสดงว่าปัญญายังไม่เกิด ปัญญาจะเกิดคืออะไรต้องถอนสังโยชน์3ข้อแรกออกให้ได้ถ้าถอนสังโยชน์3ข้อแรกออกไม่ได้แสดงว่าไม่ได้หาอะไรเลย แสดงว่าได้แค่อะไรสมถะ เพราะนั้นการรู้ลมเฉยๆมีสติจดจ่ออยู่กับลมโดยไม่ทิ้งเลยนั่นมันเป็นอาการฌาน เป็นอาการทรงตัวทั้งที่อะไรเราไม่เคยเดินปัญญาเลยมันจะมีปัญญาได้ยังไงเราต้องพิจารณาใคร่ครวญตามที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่จำ
แล้วที่หลวงตาท่านสอนว่า ให้เกาะลมอย่างเดียวดูลมอย่างเดียวถึงเวลามันโป๊ะไปเลยอย่างเงี้ยมันจะ หายไปหมดเลยทั้งกิเลสตัณหากามราคะอะไรอย่างแบบเนี้ยอาจารย์
อาจารย์บอกไม่ได้ว่าท่านสอนยังไงเพราะอาจารย์ไม่เคยฟังท่าน หรือท่านอาจจะอธิบายก้อนเนี้ย รอบนี้อธิบายแบบนี้แต่ต่อไปวันอื่นๆอธิบายเรื่องนี้ อีกแบบนึงอย่างเงี้ยแล้วก็มารวมกันเหมือนอาจารย์สอนทุกวันอย่างเงี้ยบางทีอาจารย์สอนเรื่องเนี้ยอย่างนึง อีกวันนึงก็สอนอีกแบบนึงคำว่าแบบนึงคือหมายความว่าสอนเหมือนกันหมดนะ แต่บริบทการสอนคือวันเนี้ยสอนแค่นี้วันรุ่งขึ้นสอนเพิ่มขึ้นสอนเพิ่มขึ้นสอนเพิ่มขึ้นคือไล่ลำดับไปจนถึงที่สุดอะไรถึงเรื่องปัญญาจนหลุดพ้น จนหลุดพ้นถอนอุปทาน เพราะฉะนั้นในแต่ละวันการสอนเนี่ย มันลงรายละเอียดในทีเดียวในเทปเดียวจบเนี่ยมันไม่ได้หรอกมันต้องฟังซ้ำๆฟังหลายรอบ โยงเชื่อมโยงเอามาจับรวมกัน มันถึงจะเข้าใจว่าเกาะลมอย่างเดียวหลุดพ้นเลยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้มันต้องเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคำถามคือดูลมเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตายังไง